ค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังถึงขั้นตอนการจดทะเบียนสมรสที่ อเมริกานะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างยากหรือเปล่า หรือว่าง่ายนิดเดียวนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังถึงขั้นตอนการจดทะเบียนสมรสที่ อเมริกานะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างยากหรือเปล่า หรือว่าง่ายนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวมาฟังขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะคะ เราเนี่ย จะต้องลงทะเบียนออนไลน์ เพื่อขอใบอนุญาตหรือว่าที่เรียกว่า marriage license นั่นเองนะคะ พอเรากรอกใบออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลที่เขาขอส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรากับของแฟนเรานะคะ พอเรากรอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถปริ้นออกมาแล้วเอาไปยื่นที่ courthouse ได้เลยใกล้บ้านนะคะ courthouse ก็ต้องเช็คเวลา courthouse ใกล้บ้านดีๆว่าเขาเปิดวันไหนถึงวันไหนเวลากี่โมงถึงกี่โมงไม่ต้องนัดค่ะ เราไม่ต้องนัดเลยแล้วก็แค่ไปไปหา เจ้าหน้าที่นะ พอแจ้งหน้าที่เจ้าหน้าที่แล้วว่าจะมาขอใบอนุญาตจดทะเบียนสมรสอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะขอ เอ่อ ไอ ดี card ของแฟน แล้วก็เขาจะขอพาสปอร์ตของเรานะคะ หรือว่าใบเกิดก็ได้ค่ะ ที่มี ที่อยู่ชัดเจนนะคะ แสดงตัวตนชัดเจน แต่ว่าพาสปอร์ตจะสำคัญกว่า เพราะว่ามีวีซ่าอยู่ในนั้น เจ้าหน้าที่ก็จะ เอาเอกสารทั้งสอง ของทั้งสองคนนะคะ ไป ใส่ในระบบก็ตาม ตามงานของเขาเลยนะคะ แล้วก็พอ เสร็จเขาก็จะปริ้นเป็นเอกสาร เหมือนกับ ให้เราเซ็นว่าเนี่ยเรา ให้เราตรวจสอบอีกทีนึงว่าเราชื่อถูกต้องไหมวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่โน่นนี่นั่นของเราของแฟนถูกต้องไหมเขาจะปริ้นมาให้สองชุดนะคะชุดก็คือให้เราทั้งสองคนเนี่ยเซ็น ทั้งสองชุดเลย ก็ยื่นกลับให้เจ้าหน้าที่ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะปริ้นเป็นใบอนุญาตแต่งงานมาให้เรานะคะแต่ว่าใบอนุญาตแต่งงานเนี้ยยังไม่สามารถที่จะใช้ได้เลยต้องรอสามวันหรือว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนใบอนุญาตถึงจะมีผลใช้งานได้ ก็ตอนที่เขาเอาใบอนุญาต ยื่นให้เราเขาก็จะให้อ่าพวกข้อมูลต่างๆในการ ขั้นตอนการขอ social number ให้ เบอร์โทรติดต่อของ คนทำพิธีนะคะว่าเราสะดวกที่ไหนแล้วก็ เวลาไหนเราก็ระหว่างที่เรารอสามวันนี้เราก็สามารถที่จะติดต่อโทรหา คนทำพิธีก็จะมีทั้งบาทหลวงทั้งผู้พิพากษานะคะก็แล้วแต่ว่าเราสะดวกที่ไหนเนาะอ่าถ้าเราสะดวกแต่งงานในโบสถ์ ก็จะเป็นบาทหลวงเป็นคนทำพิธีแต่งงานให้เราแต่ถ้าเราสะดวกแต่งงาน ใน courthouse นะคะก็จะเป็นผู้พิพากษา ตรงการขอใบอนุญาตแต่งงานเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เจ็ดสิบสองดอลลาร์นะคะก็ประมาณ สองพัน กว่าไทยบาทนั่นเองพอเราได้วันนัดเวลาที่จะ แต่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมตัวไปก่อนเวลาล่วงหน้าสักอย่างน้อยอย่างน้อยนะคะสามสิบนาทีเผื่อ ติดเหตุสุดวิสัยอะไรขึ้นมา พอเราไปถึงเราก็ต้องยื่น ติดต่อเจ้าหน้าที่เหมือนเดิมค่ะเราก็ต้องยื่นใบตัวเอ่อ marriage license ของเราเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ แจ้งว่าเออวันนี้เรามีนัดแต่งงานนะอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเขาก็จะจัดการให้เราเองเราก็แค่ในส่วนของแววก็คือแววแต่งงานที่ courthouse ก็คือที่เดียวกับที่แววไปขอใบ อนุญาตแต่งงานนะคะก็พอไปถึงเขาก็เอาเอกสารใบอนุญาตแต่งงานของเราเอาไปแล้วก็ เราก็ชำระ ค่าทำพิธีค่าทำพิธีตรงนี้อยู่ที่สี่สิบดอลลาร์นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราแต่งที่ไหน เราถ้าเราแต่งในโบสถ์ก็ อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่านิดนึงหรือว่าเราก็สามารถที่จะเลือกแต่งนอกสถานที่ได้เช่นกันนะคะถ้าเราแบบรู้สึกอยากได้บรรยากาศโรแมนติกเราก็ไปแต่งริมหาดหรือว่าจะแต่งที่บ้านก็ได้แบบว่าจะเป็นสวนเล็กๆหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าใช้จ่ายก็ก็อาจจะแบบ มีการบวกเพิ่มค่าเดินทางของคนทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ที่ว่าเราสะดวกแบบไหนแต่ว่าส่วนของเราแฟนเนี่ยเลือกไปที่ courthouse เพราะว่าใกล้สะดวกแล้วก็วันนั้นฝนตกด้วยคือโชคดีที่เรา ไม่ได้เลือกสถานที่ข้างนอกนะคะ ก็พอ เอ่อยื่นเอกสารเสร็จแล้วก็ไปรอในในห้องเอ่อเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ ห้องห้องห้อง courthouse room อะค่ะเออก็ไปรอในนั้นจนกว่าท่านจัดก็คือท่านผู้พิพากษาเขาจะออกมานะคะ ตรงนั้นก็ทำพิธีแต่งงานก็ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรอะไรมากมายนะคะก็แค่ขอแหวนอืม ก็ตามคลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะที่เรามา ทำ vlog เอ่อวันแต่งงานก็เข้าไปดูกันได้นะคะวิธีการทำพิธีเขามีอะไรบ้างนะคะพอทำพิธีเสร็จเอ่อ ท่านก็ให้เป็นเอกสารเรามานะคะเป็นเอ่อเหมือนกับเป็นใบแทนใบจดทะเบียนสมรสตัวจริงก่อนสองใบแล้วก็แนะนำวิธีการใช้ติดต่อหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนนามสกุลการขอเลขโซเชียลนะคะแล้วก็ พอหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสักห้าวันนะคะก็มีคลิปก่อนหน้านี้เหมือนกันที่ว่าไปรับใบทะเบียนสมรสก็เข้าไปดูกันได้นะคะ ก็เขาก็จะให้เราไปเขาจะส่งข้อความมาให้เราก่อนแล้วก็ว่าเนี่ยใบทะเบียนสมรสเราพร้อมแล้วนะอะไรเงี้ยเราสามารถไปรับได้เลยหรือว่าเราจะให้เขาส่งให้ที่บ้านแต่ว่าของแววเลือกเป็นไปรับเองสะดวกกว่านะคะก็ไปรับใบทะเบียนสมรสก็ประมาณห้าวันเราก็ได้เป็นใบทะเบียนสมรสตัวจริงนะคะ ที่มีหน้าตาประมาณนี้ <laughs> นะคะก็ไปรับมาแล้วก็ต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีเพราะว่ามีแค่ใบเดียวเขาไม่สามารถออกออกให้ใหม่ได้แล้วนะคะแล้วก็ควรที่จะถ่ายเอกสารเก็บเอาไว้เนาะ ตรงนี้อะค่ะเป็นขั้นตอนการแต่งงานที่แววอยู่นะคะตรงตรงรัฐเท็กซัสแล้วก็เป็นเมืองเทมเพิลนะคะส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ยขั้นตอนอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะก็เหมือนขั้นตอนการรับใบทะเบียนสมรสนะคะสำหรับบางรัฐเนี่ย ประมาณหลังแต่งงานประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือถึงสิบวันเนี่ยคุณก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์เพื่อดาวน์โหลดออนไลน์ได้เลยหรือว่าคุณจะไปรับด้วยตัวเองก็ได้ บางบางที่ถ้าคุณแต่งงานนอกสถานที่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนคุณแต่งงาน นอกสถานที่บนเรือหรือแล้วแต่ตามเงื่อนไขนะคะ คนที่ทำพิธีอ่ะเขาก็จะเซ็นใบ ลงในใบ license ตัวนั้นได้เลยแล้วก็ตัวนั้นก็คือใบทะเบียนสมรสของคุณก็คือใบเดียวกันเลยนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณแต่งที่ไหนอ่าคุณแต่งที่ไหนคุณแต่งรัฐไหนก็ก็จะมีต่างกันนิดหน่อยเรื่องเรื่องการรับใบทะเบียนสมรสเหมือนบางที่ก็จะ เอ่อ แต่งวันนั้นได้ใบทะเบียนสมรสวันนั้นเลยก็ได้ค่ะอ่าแต่อันนี้ที่เป็นที่เรามาเล่าคร่าวๆนี่ก็จะเป็นส่วนของแววตรงตรงเท็กซัสฝั่งเทมเพิลนะคะก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้เลย โอเคค่ะถ้าใครกำลัง คิดที่จะมามืออ่าอเมริกากำลังวางแผนจะมาแต่งงานก็ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยหากใครอยากให้เราช่วยเหลือเรื่องแบบแนะนำวิธีการขั้นตอนการแต่งงานการเตรียมเอกสารอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง RealWaew ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย.